สวัสดีค่ะ พบกับเบลนะคะจาก Best Friend Wedding Project ค่ะ วันนี้นะคะเบลก็ดูแลนะคะงานมงคลสมรสค่ะในช่วงเช้า ซึ่งต้องบอกว่าในช่วงเช้าแล้วมีงานเลี้ยงต่อในช่วงกลางวันเนี่ยนะคะ มักจะเป็นที่กังวลเลยค่ะว่าจะทันไหมนะคะ เบลก็มีเทคนิคเล็กๆ น้อยๆมาฝากกันเนาะอย่างแรกเลยค่ะ ควรวางแผนทุกอย่างไว้ให้รัดกุมมากที่สุด เช่นตั้งแต่ในช่วงขันหมากเลย ใครจะถืออะไรทำเป็นแผนผังแผนภาพออกมาเลยนะคะ ให้เพื่อนๆญาติๆของเราเนี่ยรู้หน้าที่เนาะและอย่างในช่วงของลำดับการถ่ายภาพถ้าเป็นไปได้อันนี้เบลแนะนำเลยนะคะ คือแจ้งมาเลยว่าจะให้พิธีกรเนี่ยเชิญใครขึ้นไปก่อน เช่น เป็นครอบครัวฝ่ายเจ้าบ่าว ครอบครัวฝ่ายเจ้าสาวนะคะ อันเนี้ยการเตรียมความพร้อมอะค่ะจะช่วยให้เราเนี่ยประหยัดเวลานะคะ แล้วก็สบายๆไม่ต้องเร่งรีบอะไรมากเลยนะคะ อันเนี้ยเป็นเทคนิคที่เบลแนะนำมากๆนะคะ ก็อย่าลืมนำไปใช้กันนะคะ ใครที่กำลังเตรียมงานอยู่เนาะแล้วก็มีข้อสงสัยอะไรเงี้ย ก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามกันได้นะคะ เบลยินดีที่จะช่วยเหลือแล้วก็ให้คำแนะนำนะคะ จากประสบการณ์การเป็นพิธีกรงานแต่งของเบลนะคะ วันนี้เบลลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์เบลด้วยนะคะ บ๊ายบาย